สวัสดีครับ Walk One Day with Diamond วันนี้ผมจะมาทำอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะทุกคน ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไปมหาวิทยาลัยกันเลยนะครับ วันนี้เรามีถ่ายงาน โอ้โห คือแต่งตัวเต็มยศ แล้วก็มีกระเป๋าของไอ้นู่นนี่นั่นนะครับ เจอกันที่มหาลัยครับทุกคน เจอกัน
บอกแฟนแต่เช้านะคะ
อันนี้เนียนยังไง
ทุกคนที่มีแฟนเวลาไปไหนบอกกันด้วยนะคะ
เนียนยัง
ไม่ใช่ว่าไม่บอกนะคะ
เนียนเนียนยัง
อันนี้ความในใจปะคะ
ต้องทาหน้าผากด้วยเหรอ
อันนี้ความในใจนะคะสวัสดีค่ะน้องครีมค่ะ
นิดนึงนะคะแค่ตบๆเอาไม่ต้องไป
วันนี้แต่งหน้าโทนไหนคะ อ๋อวันนี้น้องครีมแต่งหน้าโทนตกอินสีชมพูนะคะ เพราะเราเป็นสาวเกาหลีเกาใจนะคะ เราจะต้องมีความสว่างกระจ่างใสนะคะ
รีวิวเซนให้หน่อยดิ
ซึ่งไหมคะ
ตอนนี้แต่งหน้าอยู่นะครับทุกคน
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ เตรียมพร้อมมาแบบพร้อมไหม
แต่งหน้า ตอนถ่าย
พร้อม
รูปทีมวงการนะครับ
โอเคค่ะงั้นพี่เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าพี่ชอบสีลิปมากอยากได้สีลิปใครที่อยากได้สีลิปนะคะ
เข้ากล้องเลยเลยเข้ากล้องเลยไม่ซีเรียสครับทำ vlog
สามารถถามหาพิกัดในใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ คนต่อไปค่ะอ๋อเดินผ่านไม่ได้ค่ะ
เออ
แรงมาก
แรงมาก
สวัสดีค่ะ
ยาวเล่นก็บอกได้ว่ายาวเล่น
ชื่ออะไรคะ
เออบรรยากาศในห้องนะครับคือเลย
วันนี้มาทำอะไร
มาถ่ายรูป
แก้มหน่อยไหม
ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยทำผมก่อน
โค้ชฟังอยู่นะแก้มมันแข็ง ก็จะให้เป็นยังไง ใช่ค่ะมาถามคำถามค่ะเพราะว่าเผื่อบางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าวันนี้คือการแสดง cooking show แต่ไม่ใช่นะคะนี่ไม่ใช่ cooking show
โอ้ย cooking show เลย แรงมาก
นี่คือรายการองค์การนักศึกษาพูดไปเรื่อยค่ะ ใช่ซึ่งพิธีกรคือเป็นคนพูดที่พูดไปเรื่อยคือต้องบอกเลยว่ารายการที่ทำนี้ขึ้นมาเนี่ยทำเพื่อตัวนี้โดยเฉพาะ คือต้องพูดเลยว่าเนี่ยน้องเจมเนี่ยที่เป็นตากล้องของเราเนาะเขาได้พูดกับเราว่าเฮ้ยเนี่ยพี่บาโคถ่ายให้เราหน่อยได้ไหม แบบถ่ายคอนเทนต์มัลติมีเดียเอาลง IG Story เอาลงแบบเพจต่างๆเป็นแบบหลาย EP ซึ่งเฮ้ยเราก็ชอบมากเพราะเราเป็นคนที่ชอบพูดไปเรื่อยเราต้องพูดเร็ว
มันเข้าทาง
มันเข้าทางแต่ถ้าให้ทางไกลเนี่ยแบบสวัสดีครับเนี่ยอาจจะยากแต่ถ้าเกิดให้พูดไปเรื่อย
เนียนแล้ว
กูไม่กล้าแชร์
ได้
เหมือนด้วยนะ
แต่เพิ่มอย่างนี้เลย
เอาแบบนี้ดีกว่า
ไม่เข้าตา
แต่ถ้าบาร์โค้ดไร้นาราจริงนะ
มันได้ไหมวะ ลงได้ไหมลงมาได้ไหม
พี่มีกระดาษทิชชู่ไหม
ถือกล้องตลอดเวลา
ฉีดตะเลิดฉีดเข้าตาพี่ดิ
มันไม่เป็นเลยว่าเปิดมาก็ได้อยู่แต่ก็ได้กว่า อะไรอีกกูพูดไปเยอะมาก
ฟิลดูแลคุณชายอ่ะ
มึงพูดไปเรื่อยของจริงอ่ะ
บล็อกเกอร์ท่าน
เอาได้นะกูว่าพี่เอกอาจจะชอบแต่พี่เอกบอกว่าไม่ชอบไม่ได้ไม่ผ่าน
พี่บอกว่าอันนี้ก็ไปเรื่อย
จริง
ใช่ค่ะใช่ทำสวยใช่ไหม
แต่อาจจะ
เออชอบหวีแบมว่ะ
เออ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 
อันนี้หวีใครหวีไอแบมค่ะ
ระวังเขาห่วงนะ
คือจริงๆอ่ะ
เอาไม่มีอะไรลูก <laughs>
เรียบ
มันทำยากทำเย็น
ตั้งเป็นทำแบบนี้
เออตั้งใจทำ
เดี๋ยว ต้องหาอะไรพัน
เพื่อแบบเนี่ยพอเราทำได้ใช่ไหมทีเนี้ยเราก็ไปซื้อพวงกุญแจมาติดโอ้น่ารักจะตายแขวนกระเป๋า
เพื่อนหนูทำขายนะ
เออ
เพื่อนหนูทำแบบขายจริงจังด้วย
พอแบบไม่น้องแต่ว่าพอน้องลองทำน้องจะรู้ว่ามันไม่ยากเลยอ่ะ
ใช่มันไม่ยากขนาดนั้นแหละแต่ว่าหนูก็ไม่ชอบทำอยู่ดีเพราะหนูเป็นคนไม่ใช่มือเบาเป็นคนมือหนัก
เนาะ พี่ต้องนั่งเมื่อเมื่อพี่ถึงทำได้
เชื่อ มันม้วนยังไงนะ
อุ้ยแล้วสีเหลืองอ่ะสีฟ้าจะว่าไปกันเลยเวลาเทบอน
อันสีม่วงเอ้ยสีชมพู ใช้อันไหนอันนี้เหรอ ที่ซื้อมาถุงอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครูพี่เรียนหนังสือ
อ๋อแกให้เหรอ
หนูอาจจะอยู่ถึงแค่ประมาณ6 โมงเพราะว่าขอไปปลอบเพื่อนมาเถอะ
เป็นไรอยู่อะ
โดนนอกใจ
โอ้ยบอกพี่บ้างเหอะนะ
มัน
ปรับเลมอนบ้างเถอะอย่างนั้นอะ
ไม่คือมันเพื่อนในสาขาไงพี่คบกันอ่ะ
ใครรู้
อืมไม่ใช่
ไฟรูทโฟก ไฟรูทโฟกเหรอ
<laughs> น้อยกูจีนเหรอ
เพื่อนมันอีกคนนึง เคยเห็นผู้ชายอีกคนนึงป่ะที่มันมาช่วย
เฮ้ย ได้
ที่ใส่แว่นที่คบกันอ่ะนะ
ใช่
ได้
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ใครอ่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายนอกใจ
ชนาเหรอ
ใช่เออชนะ กับเพื่อนกูในกลุ่มมันคบกันไงแล้ว
นี่ได้ไหม
ผู้หญิงมันเพิ่งจับได้เนี่ย
เอาล่วง
แล้วมันถ่ายแล้วมันไม่สวยยังไงล่ะเนี่ย
เอ๊ะ ถ่ายแล้วมันไม่สวย
เอออันนั้นทำดอกอะไรน่ะ
ยังไม่ได้เลยเลย ยังงงอยู่เลยเนี่ย
ทำดอกอะไรน่ะ
ดอกไฮเดรนเยีย
ทำต่อให้เราทำ
ครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพคือยมไม่ไหวนะดูจากทรงผมแล้ว <laughs> วันนี้ถ่ายงานทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็มีช่วยงานรุ่นพี่ด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย